ถ้าพูดถึงคู่มือสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงาน หลายคนก็คงจะนึกถึงหนังสือ How to หรือคำแนะนำจาก ซี อี โอ ชื่อดังใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าบางครั้งคำสอนที่ดีที่สุดเนี่ย มันอาจจะซ่อนอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ อย่างเช่น ในมหากาพย์โบราณที่เราคุ้นเคยกันดี ใช่แล้วครับ รามเกียรติ์นี่เอง ฟังแล้วอาจจะงงๆหน่อยใช่ไหมครับว่า เอ๊ะเคล็ดลับความก้าวหน้าในอาชีพที่ใช้ได้จริงในยุคนี้เนี่ย มันจะไปซ่อนอยู่ในวรรณคดีอายุนับร้อยปีได้อย่างไง เอาละครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมาจากฉากที่ต้องบอกว่าทั้งเศร้าและทรงพลังมากๆ ฉากหนึ่งในเรื่องเลยครับ นั่นก็คือช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของพาลีพญาวานรผู้ยิ่งใหญ่ คือในลมหายใจเฮือกสุดท้ายอะครับ ตอนที่กำลังจะสิ้นใจด้วยศรของพระรามเนี่ย พาลีไม่ได้แค่จากไปเฉยๆนะครับ แต่ได้ทิ้ง masterclass ชั้นยอดเอาไว้ เป็นบทเรียนล้ำค่าที่สอนสุครีพน้องชายของตัวเองว่าจะรับใช้เจ้านายใหม่อย่างไร ให้รอดและรุ่ง นี่มันไม่ใช่แค่คำสั่งเสียธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือสุดยอดคัมภีร์การเอาตัวรอด ที่กลั่นออกมาจากประสบการณ์และความพ่ายแพ้ของราชาวานรเลยทีเดียว เอาละครับ บทเรียนข้อแรกที่พาลีสอนน้องเนี่ย เป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะเบสิกมากๆ แต่จริงๆ แล้วสำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของการวางตัวให้เหมาะสม หรือถ้าจะให้พูดเป็นภาษาออฟฟิศสมัยนี้ก็คือคำว่า professionalism หรือความเป็นมืออาชีพนั่นเอง พาลีเปิดประเด็นมาด้วยคำสอนที่ต้องบอกว่าชัดเจนและหนักแน่นมากครับ เขาเตือนสุครีพเลยว่า อย่าได้อาจเอื้อมล่วงเกินบัลลังก์ของพระรามโดยเด็ดขาด และคำว่าบัลลังก์ในที่นี้เนี่ย ถ้าเราลองมาเทียบกับโลกการทำงานปัจจุบัน มันก็คือสายการบังคับบัญชา หรือ Chain of Command ดีๆ นี่เองแหละครับ การไม่ล่วงเกินบัลลังก์ก็คือการเคารพบทบาทและขอบเขตอำนาจของตัวเอง รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน ไม่ก้าวก่ายงานคนอื่น และที่สำคัญเลยคือ ไม่ทำตัวตีเสมอเจ้านาย จากหลักการข้อนี้ของพาลีเนี่ย เราสามารถถอดออกมาเป็น do's and don'ts ในที่ทำงานได้เลยนะครับ ก็คือ ต้องเข้าใจบทบาทตัวเอง และโครงสร้างขององค์กรให้ดี รักษามาตรความเป็นมืออาชีพไว้เสมอ แล้วก็อย่าไปก้าวก่ายอำนาจคนอื่น หรือทำตัวสนิทสนมกับหัวหน้าจนเกินงาม โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เป็นทางการ โอเคครับ ผ่านจากเรื่องการวางตัวไปแล้ว มาถึงบทเรียนที่ สอง ที่พาลีเน้นย้ำมากๆ ซึ่งก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ นั่นก็คือ ศิลปะในการสื่อสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสื่อสารกับหัวหน้า keyword ที่น่าสนใจมากๆ เลยในประโยคนี้คือคำว่า อย่าเบาความครับ พอลีกำลังจะบอกว่าเวลาเจ้านายถามอะไรเนี่ย ไม่ใช่แค่ตอบต่อไปให้มันจบๆนะ แต่ต้องตอบอย่างมีน้ำหนัก ต้องผ่านการคิด การไตร่ตรองมาอย่างดีแล้ว ถ้าลองคิดดูดีๆนะครับ การพูดกับพระราชาในวันนั้น มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราต้องรายงานหรือตอบคำถามหัวหน้าในวันนี้เลย คือคำพูดที่พล่อยๆออกไปโดยไม่คิดเนี่ยอาจจะสร้างความเสียหายได้มากกว่าที่คาดคิดนะครับคำตอบที่ดีมันต้องมีเหตุผล มีข้อมูลรองรับ และผ่านการกลั่นกรองมาแล้วเสมอ นี่แหละครับ หัวใจของการสื่อสารแบบมืออาชีพ พาลียังย้ำอีกนะครับว่า อย่าทะนงว่าทรงพระเมตตา แปลเป็นภาษาง่ายๆก็คือ อย่าเหลิง อย่าหลงระเริงไปกับความเอ็นดูของเจ้านายจนลืมตัว ซึ่งอันเนี้ยเป็นกับดักที่หลายคนในที่ทำงานเผลอเดินไปตกกันบ่อยมากเลย เห็นไหมครับว่าแก่นหลักของการสื่อสารที่พาลีสอนเนี่ย มันกลับมาที่คำนี้จริง ๆ ครับ อย่าเบาความ เพราะทุกคำพูดที่ออกมาจากปากเราไป มันมีผลกระทบเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราพูดกับคนที่เป็นผู้นำ มาถึงเสาหลักต้นที่ สาม ในคำสอนของพาลีกันบ้างครับ เรื่องนี้ก็คือ ความลับ ความซื่อสัตย์และความภักดี ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญแบบสุดๆ ในการทำงานเลย คำสอนของพาลีในเรื่องนี้เนี่ยตรงไปตรงมามากๆครับ เขาบอกว่าเมื่อมีแขกจากเมืองอื่นมาเยือน ห้ามนำความลับไปบอก และอย่าทำตัวสนิทสนมจนเกินงาม พอเราลองมาแปลเป็นบริบทปัจจุบันนะครับ แขกเมืองเนี่ยก็คือคนนอกองค์กรทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งซัพพลายเออร์หรือแม้กระทั่งลูกค้า ส่วนการบอกความลับก็คือการเอาข้อมูลภายในของบริษัทไปเปิดเผย โอ้โห นี่มันคือหลักการรักษาความลับทางธุรกิจหรือ เอ็น ดี เอ ดีๆ นี่เองเลยนะครับเนี่ย นอกจากนี้พาลียังสอนไว้อีกหลายข้อเลยนะครับ อย่างอย่าใส่ใจยุยงจงผลาญ อันนี้ก็คืออย่าไปพูดจายุแยงให้ร้ายเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านาย หรืออย่าโลภลักราชทรัพย์ศฤงคาร ก็คือห้ามคดโกงทรัพย์สินของบริษัทเด็ดขาด จะเห็นว่าทุกข้อเนี่ยมันคือรากฐานของความซื่อสัตย์หรือ integrity ในการทำงานทั้งนั้นเลยครับ และแล้วเราก็มาถึงบทสรุปกันแล้วครับ ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจของคำสอนทั้งหมดจากพาลีเลย เป็นหลักการข้อสุดท้ายที่จะมัดรวมทุกอย่างที่เราคุยกันมา และจะยกระดับจากการเป็นแค่พนักงานที่ดี ไปสู่การเป็นคนที่องค์กรขาดไม่ได้ ประโยคนี้อาจจะฟังดูhardcore นิดหนึ่งนะครับ อาสาเจ้าตนจนตัวตาย คือพอฟังคำว่าจนตัวตายในยุคนี้อาจจะรู้สึกว่ามันสุดโต่งไปหน่อย แต่จริงๆ แล้วแก่นของมันไม่ใช่การทำงานหามรุ่งหามค่ำจนตายนะครับ แต่มันคือเรื่องของ commitment คือความทุ่มเทแบบหมดหน้าตักเลยต่างหาก แล้วคำว่าชายชาญสนามที่พาลีพูดถึงเนี่ย ถ้าเราจะตีความในยุคใหม่นะ มันก็คือ the ultimate professional ครับ คือคนที่มี ownership ในงานสูงมาก รู้สึกเป็นเจ้าของโปรเจกต์ มีความรับผิดชอบเต็มร้อย และมุ่งมั่นแบบไม่ยอมแพ้ที่จะพางานไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ คนแบบนี้นี่แหละครับ ที่เป็นคนที่ทรงคุณค่าที่สุดในทุกๆ ทีม เพราะฉะนั้นเส้นทางสู่การเป็นคนที่องค์กรขาดไม่ได้ตามตำราของพาลิเนียเนี่ยเราสรุปออกมาได้เป็น สี่ step ง่ายๆเลยครับ หนึ่ง. ต้องมีความเป็นมืออาชีพให้เชี่ยวชาญ สอง. ต้องฝึกฝนการสื่อสารอย่างมีสติ สาม. ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ที่ไม่สั่นคลอน และสุดท้ายข้อที่ สี่ คือต้องมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยมครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคำสอนจากพาลีครับ จะเห็นว่าถึงแม้จะผ่านมาเป็นร้อยๆ ปีแล้ว แต่ทุกข้อยังเฉียบคมและเอามาปรับใช้ได้จริงอย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว แต่มันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดไว้เหมือนกันนะครับว่า ในโลกการทำงานที่มันเปลี่ยนไปเร็วมากอย่างทุกวันนี้คำว่าความภักดีที่พาลีพูดถึงเนี่ยหน้าตาที่แท้จริงของมันเป็นอย่างไรกันแน่